สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป pick a card นะคะ หัวข้อของเราในวันนี้เนี่ยก็คือคุณจะมีแฟนเมื่อไหร่นะคะ หรือถ้าหากว่าไม่ใช้คำว่ามีแฟนเนี่ย ก็ใช้คำว่าคุณจะเจอว่าที่แฟนเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ แบบนั้นก็ได้นะคะ เจอว่าที่แฟนเมื่อไหร่ หรือคุณจะมีแฟนเมื่อไหร่นะคะ เค้กมีตัวเลือกเนี่ยเป็นไพ่นะคะ ให้เลือกทั้งหมด ห้ากองด้วยกันนะคะ นี่กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง สาม สี่ ห้า กองที่หนึ่งเป็น Nine Pentacle กองที่สอง Two of Cups กองที่สาม Page of Cups นะคะ กองที่สี่ Wheel of Fortune กองสุดท้าย Queen of Cups นะคะ เลือกได้เลยค่ะ เราเริ่มเลยนะ กับเพื่อนที่เลือกกองแรกนะคะ หรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ คุณจะได้เจอว่าที่แฟน หรือว่าคุณจะมีแฟนเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เค้กขอดูก่อนว่าไพ่สามใบนี้จะบอกอะไรบ้างนะคะ อือฮึ ว่าที่แฟนคุณนะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศีที่เป็นธาตุไฟนะคะ ก็คือ เอ่อ เมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนูส่วนธาตุลมเนี่ยน่าจะเป็นลัคนาราศีตุลนะคะ ตัวว่าที่แฟนคุณเนี่ยนะอาจจะมีลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าลัคนาราศีตุลนะคะ ก็ได้นะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่บ้างาน workaholic นะคะ ทำงานเยอะมาก ทำงานหนักมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ sensitive อยู่ข้างใน ไม่ค่อยแสดงออกเรื่องความรู้สึกนะคะ คือมีอะไรก็เก็บไว้อะไรเงี้ย ตัวเขาอาจจะเคยเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆ แต่ตอนนี้ฐานะปานกลาง หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ อยู่ใน เอ่อ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดี คือสูง ตำแหน่งหน้าที่การงานสูง ตำแหน่งหน้าที่การงานดี มีคนนับหน้าถือตา แต่ปัจจุบันน่ะ เหมือนกับ เขาถูกลดตำแหน่ง หรือถูกลดความน่าเชื่อถือลง หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คือมีปัญหาในเรื่องของงานนั่นเองนะคะ คราวนี้มา มาดูช่วงเวลากันนะคะ ช่วงเวลา อ่ะ มีช่วงเวลาคือเดือนพฤศจิกายนนะคะ แปดสัปดาห์ แปดเดือนนะคะ สิบวัน สิบสัปดาห์นะคะ หรือ แปดวัน แปดสัปดาห์นั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เจอ ว่าที่แฟนนะคะ หรือว่าที่คนรัก หรือตัวคุณจะมีแฟนเมื่อไหร่นะคะ สองคำถามนี้นั่นเอง มาไปต่อกับเมื่อที่เลือกกองที่สองนะคะ หรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้ นะคะ กองที่สองเนาะ มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรเราเกี่ยวกับว่าที่แฟนคุณบ้างนะคะ อืม โอเค ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ตัวเขานะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศีพฤษภกันมังกรนะคะ หรือว่าคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีน กรกฎ แต่เคคิดว่าไม่น่าจะ แต่พอมันอยู่คู่กันแบบเนี้ยเป็นพิจิกก็ได้อ่ะโอเคก็พฤษภกันมังกรนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะ อืมอาจจะเป็นลัคนาราศีของว่าที่แฟนคุณนะคะทั้งเขาและคุณเนี่ยจะใจตรงกันมากๆเลยนะคือเขาจะเป็นคนที่จริงจังจริงใจมีวิธีแสดงออกเรื่องของความรักเนี่ยผ่านการกระทำหรือผ่านเงินหรือผ่านการให้ซื้อของให้นะคะในขณะที่ตัวคุณเนี่ยแสดงความรักเนี่ย ผ่านทางเรื่องของการพูด หรือการบอกรักแบบ I love you ฉันรักคุณเรารักเธอนะเบบีอะไรเงี้ยว่าไปนะคะอ่าหรือจะสลับกันก็ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เค้กบอกได้จากไพ่สามใบนี้คราวนี้คุณจะได้เจอว่าที่แฟนนะคะหรือว่าคุณจะมีแฟนเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวดู เดือนมีนานะคะหรือสิบสองสัปดาห์สิบสองเดือนนะคะก็ปีหนึ่งอะแหละเมื่อกี้ก็นี่ไงปีหนึ่งปะเออ อ่าเก้าวันเก้าสัปดาห์นะคะ เดือนธันวานะคะเก้าสัปดาห์หรือว่าเก้าเดือนนั่นเองนะคะโอเคประมาณนี้ไปต่อนะคะกับเพื่อนที่เลือกกองที่สามนะคะหรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่สามมาดูกันว่าไพ่นะคะจะบอก อะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับว่าที่แฟนคุณนะคะมี ว่าที่แฟนคุณเนี่ยเป็นคนธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็คือว่าที่แฟนคุณเนี่ยอยู่ลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะแน่ๆนะคะ เน้นๆไปที่ธนูนะคะธนูกับสิงห์นะคะอ่ะเมษสิงห์ธนูนะคะหรืออาจจะมีมังกรแทรกมาด้วยก็ได้นะคะเมษสิงห์ธนูหรือมังกรอาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขานะคะแล้วก็ตัวเขาเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีเค้กบอกเลยหน้าตาดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบง้อใครนะคะอีโก้สูง ตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับเขาก่อนด้วยอะไรประมาณนี้นะคะว่าไปเออแล้วหลังจากนั้นน่ะค่อยแบบมีโอกาสได้พัฒนาเป็นแฟนกันในช่วงเวลาต่อมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาคราวนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเขาคนนี้นะคะคือจะได้เจอว่าที่แฟนหรือมีโอกาสที่จะมีแฟนนะคะเมื่อไหร่นะคะ เดือนพฤษภานะคะหรือว่าสองสัปดาห์สองเดือนนะคะสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดสัปดาห์นะคะหรือว่าช่วงเมษานะคะหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนนะคะอันนี้เป็นช่วงเวลาที่เค้กได้จากไพ่เนาะโอเคไปต่อนะคะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่นะคะหรือว่าห่วยหรือว่าการ์ดใบนี้นะคะกองที่สี่ มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรเราได้บ้างนะคะเกี่ยวกับเขาคนนั้นนะคะตัวว่าที่แฟนคุณเนี่ยเขาอยู่ลัคนา อืมอยู่ลัคนาราศี เมถุนตุลพฤษภกรกฎ เดี๋ยวนะเมถุนตุลพฤษภกรกฎ มีน มั้งคะมีนมั้งคะใช้คำว่ามั้งคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานนะคะ ใจดีช่วยเหลือคนจิตใจดีคำพูดก็พูดจาดีนะคะ เป็นคน เป็นคนแบบนิ่งๆหน่อยนะคะ ดูแลตัวเองดีแต่งตัวดี สีผิวเขาอาจจะตรงข้ามกับคุณด้วยนะ แล้วก็มีความห่างเรื่องของอายุด้วยนะคะ อันนี้คือที่เขียนได้จากไพ่นะ คราวนี้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอเขาเมื่อไหร่นะคะ หรือตัวคุณจะมีแฟนเมื่อไหร่ นะคะ เดือนกันยานะคะ หกสัปดาห์หกเดือน เดือนกุมภานะคะ สิบเอ็ด สัปดาห์ สิบเอ็ด เดือน หรือ หก วัน หก สัปดาห์นะคะ โอเค ประมาณนี้ ไปต่อนะคะ กับผู้ที่เลือกกองสุดท้าย หรือคนที่เลือกการ์ด Queen of Cups นะคะ ดูซิ ลัคนาราศีนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ของว่าที่แฟนคุณนะคะ มี มีลัคนาราศีธนูนะคะ ธนู ธนูเมษมังกร แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ธนูเมษมังกรกุม พิจิก อันนี้อาจจะเป็นลัคนาราศีของเขานะคะ เค้กบอกได้อย่างเดียวเลยนะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมใคร ไม่ยอมคน เป็นคนที่อยากได้อะไรต้องได้ ถ้าไม่ได้จะพยายามทุกวิถีทาง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล เขาจะต้องพยายามให้ได้มานะคะ แล้วเป็นคนที่เหมือนกับทะเยอทะยานน่ะ อยากได้อะไรต้องได้นะคะ ไม่ยอม จะทำทุกอย่างจนกว่าจะได้มา นี่ นี่คือเขานะคะ อ่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอว่าที่แฟนเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ เอ่อ หรือ หรือตัวคุณเนี่ยจะมีแฟนเมื่อไหร่นะคะ เดือนสิงหานะคะ หรือว่า ห้า สัปดาห์ ห้า เดือนนะคะ หนึ่งวัน หนึ่ง สัปดาห์ สองวัน สอง สัปดาห์นะคะ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ